สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับกับผม AKA เมามาโม status กินมาม่า บุรุษที่มีไฟแรงกล้า ปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับหุ้น TTB นะครับผมนะ มาอัปเดตแล้วก็ติดตามกันสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ คราวที่แล้วนะครับดูตรงเมาส์ครับผมมองว่าเขามาทำคลื่น C แล้วนะครับผม แล้วก็เตรียมตัวที่จะทำคลื่นหนึ่งต่อไป นะแต่ดูทรงตอนนี้เขาก็มีการไซด์เวย์นะครับผม คือ เขาอาจ ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น 4 ก็ได้อะ ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น 3 แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องขึ้นไปทำคลื่น 5 อยู่ดีนะครับผม สำหรับ TTB นะ หรือสถานการณ์อย่างนี้ ถ้ามันเศรษฐกิจไม่ดีแล้วมันมีผลกระทบกับหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยฮะ เขาก็อาจจะทำคลื่น 5 แบบฟิลเลีย นะครับผมก็ขึ้น 5 แบบมันขึ้น 5 มันล้มเหลวนั่นเองนะครับผม แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผม ต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะเพราะว่านี่ก็เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับผม นะ ตรงนี้อาจจะ อาจจะเป็น คลื่น1ย่อยนะครับผม อันนี้อาจจะเป็นคลื่น2ย่อยนี่ไง อันนี้ก็ อาจจะเป็นคลื่น3ย่อยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น คลื่น4ย่อยแล้วก็นี่ก็เป็น อาจเป็นคลื่น3ย่อยนะ คลื่น4ย่อย และ ตรงนี้ก็เป็น คลื่น5ย่อยนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ โครงสร้างก็จะเป็น 1 2 3 4 5 แต่ ระหว่างคลื่น3หาคลื่น4นะครับโครงสร้างเขาก็จะเป็น 1 2แล้วก็3นะครับผม เนี่ยฮะ อย่างนี้ก็เลยมองว่า เดี๋ยวนะโอ้ยก็ไปเคลื่อนมาซะแล้ว อย่างนี้ก็เลยมองว่าปัจจุบันนี้ฮะ นี่คือคลื่น4นะก็มีความเป็นไปได้นะครับผม ซึ่งโครงสร้างของคลื่นย่อยก็ค่อนข้างที่จะครบครันนะครับผม นะ ถ้าตรงนี้เป็นคลื่น4จริงๆนะครับผมสิ่งที่เขาทำนะครับก็ต้องขึ้นไปทำคลื่น5นะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคลื่น5แบบ failure หรือคลื่น5ล้มเหลวยังไงซะ TTB เขาก็ต้องขึ้นนะครับผมนะ เนี่ย3มา4ใช่ไหมเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องขึ้นไปทำคลื่น5นะครับผม นะ สำหรับ TTB นะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องมาตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ต้องมาดูว่าTTB เนี่ยจะไซด์เวย์ ไปนานขนาดไหนนะครับผม นะเศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะ คือตลาดก็เล่นยากมากๆเลยนะครับผมตอนนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม สรุปนะครับ TTB นะครับ แนวรับอยู่ที่ 0.18 นะครับผม เดี๋ยวจะเพิ่ม แนวรับให้อีก ที่หนึ่งนะครับผม นี่เลยโอ้ 1.28 นะครับผม นะให้แนวรับอีกบริเวณ นี้อีกบริเวณหนึ่งนะครับผมตรงนี้อีกบริเวณหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีแดง ก็แนวรับก็ 1.18 เลยนะครับ โอ้ย ต้องมีการเลื่อนแน่นอน นี่ 1.21 เลยนะครับผมแล้วก็แนวรับถัดไปก็จะเป็น 1.28 นะครับผมแนวต้านใกล้ๆนะครับ 1.32 แล้วก็ 1.36 นะครับผม นะ ถ้าเขาขึ้นมาได้นะครับผม เดี๋ยวลองวัดดู ถ้าเขาขึ้นมาบริเวณ เหนือ 1.36 นะครับผม ถ้าจะให้ดีก็ 1.40 1.41 นะครับผมก็จะ confirm การขึ้นไปทำคลื่น 5 นะครับผม ก็ถ้าเขายืนบริเวณ 1.41 ได้นะเขาก็จะยืนบน 38.2% เนี่ยก็ เป็นจุด confirm นะครับผมว่าเขาจะขึ้นไปทำคลื่น 5 แล้วนะครับผม แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ TTB นะครับ แต่ตอนนี้พี่แกก็ sideway อยู่นะครับผม นะ โอเค สำหรับ สิ่งที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงการ พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเท่านั้นนะครับผม ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มี detail ที่มีรายละเอียดหรือมีข้อมูล อะไรที่มัน ลึกซึ้งแล้วก็ดีๆนะครับผมก็สามารถมา พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คลิปได้นะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนั้น เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการลงทุนนะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม แล้วก็ ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ